ภาพยนตร์อาถรรพ์นักแสดงล้มตายปริศนา คุณเคยได้ยินเรื่อง The Conqueror ไหม ภาพยนตร์ฮอลลีวูดยุค ห้าสิบ ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นหนังมรณะ เพราะนักแสดงและทีมงานจำนวนมากเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง The Conqueror ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก กำกับโดยฮาวเวิร์ด ฮิลและนำแสดงโดยจอห์นเวย์ในบทเจงกิคาน ซึ่งโดนวิจารณ์อย่างหนักว่าดูยังไงก็ไม่ใช่ แต่ที่น่ากลัวคือทีมงานกว่า สองร้อยยี่สิบ คน ที่ถ่ายทำในทะเลทรายในรัฐยูทาห์ใกล้กับนีวาดาเทไซต์สถานที่ทดลองนิวเคลียร์ และที่แย่กว่านั้นฮิลสั่งให้ขนดินทรายจากที่นั่นไปใช้ในฉากฮอลลีวูด เวลาผ่านไป เก้าสิบเอ็ด คนป่วยเป็นมะเร็ง จอห์นเวย์มะเร็งกระเพาะอาหาร ซูซานเฮวาดเป็นมะเร็งสมอง แอกเนตเมาเฮดมะเร็งมดลูก ดิก โพเวมะเร็งปอด และยังมีอีกหลายคนที่เสียชีวิตจากโรคอื่นๆ เรื่องนี้เกิดจากรังสีนิวเคลียร์จริงไหม หรือเป็นเรื่องบังเอิญ บางคนบอกว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของทีมงานป่วยเป็นมะเร็ง แต่นักวิทยาศาสตร์แย้งว่ามันอาจไม่เกี่ยวกัน เพราะคนยุคนั้นสูบบุหรี่จัดอยู่แล้ว The Conqueror ล้มเหลวด้านคำวิจารณ์ ติดอันดับ ห้าสิบ หนังยอดแย่ตลอดกาล ฮิลอับอายจนซื้อฟิล์มทั้งหมดเก็บไว้ กว่าหนังจะออกฉายอีกครั้ง ต้องรอให้เขาเสียชีวิตก่อน แล้วคุณล่ะ คิดว่ามันคืออาถรรพ์หรือบังเอิญ คอมเมนต์บอกกันหน่อย